วันนี้นะครับได้มีโอกาสมานั่งริมคลอง ชายทุ่งนะครับ เพื่ออ่านหนังสือ ก็เลยคิดถึง บทประพันธ์ ดีๆ ที่เป็นอมตะนะครับของนักเขียนท่านหนึ่ง ซึ่งผม ชื่นชมนักเขียนท่านนี้มากนะครับ นักเขียนท่านนั้นก็คือไม้เมืองเดิม หรือชื่อจริงของท่านก็คือ ก้านพึ่งบุญณอยุธยานะครับ หนังสือ ของท่านที่ผมอ่านเล่มแรกก็คือ บทประพันธ์เรื่องแผลเก่านะครับ คือผมชื่นชมในความที่ ภาษาที่ท่านใช้นะครับ แล้วก็การบรรยายถึงท้องทุ่งท้องไร่ท้องนาคือเราอ่านแล้วเราจินตนาการออกได้ว่า ใบข้าวหวิวยังไงกลิ่นน้ำกลิ่นคนสอบคอยังไงคือเหมือนกับว่าเราเราเข้าไปสัมผัสได้ด้วยตนเองเลย คือผมทึ่งในความสามารถในการใช้ภาษาบรรยายให้เห็นภาพนะครับ เนื่องจากบทประพันธ์หลายๆเล่มของไม้เมืองเดิมนะครับ จะเป็นบรรยากาศของท้องทุ่งท้องนานะครับ ซึ่ง location ก็จะเป็นบรรยากาศท้องนาแถวภาคกลางนะครับผมแต่พอได้อ่านบทประพันธ์อีกเรื่องหนึ่งชื่อสินในน้ำนะครับ คือ location เปลี่ยนไปเป็นทะเลเลย ยิ่งทำให้ทึ่งถึงความ พิถีพิถันทึ่งถึงความสามารถของ นักประพันธ์ท่านนี้นะครับ คือไม้เมืองเดิม ท่านได้บรรยายถึงบรรยากาศท้องทะเลการ บรรยายถึงความสามารถวิธีการเอาตัวรอดวิธีการว่ายน้ำของพระเอกได้แบบ คือเราเห็นภาพตามได้เลย ซึ่ง location มันเปลี่ยนไปมากระหว่างท้องทุ่งกับทะเล ทำให้เห็น อัจฉริยภาพ ในการจินตนาการในการใช้ภาษาของนักประพันธ์ท่านนี้มากนะครับ ท่านใดเป็นแฟนของไม้เมืองเดิมนะครับ ก็อย่าลืม คอมเมนต์มาเล่าประสบการณ์มาแชร์ความรู้สึกสู่กันฟังนะครับผม